สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะเรามีรถครอบครัวเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางนะคะ เป็นเจ้านะคะAvanza นะคะ เครื่อง 1.5E เกียร์ MT ปี 2014 คันนี้นะคะ เป็นสีดำรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เราหยิบมาให้ลูกค้าชมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่อ้อพาลูกค้าไปชมด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นกันที่หลอดไฟหน้าค่ะ เป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนเดิมโรงงานค่ะลูกค้า ฝากระโปรงหน้านะคะ เป็นฝากระโปรงหน้าแท้เดิมโรงงานค่ะ ไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะลูกค้ากระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ ตัดกับสีดำนะคะ ก็ถือว่าสวยเลยค่ะลูกค้า ส่วนกันชนหน้านะคะ ก็เป็นเดิมแท้โรงงานค่ะ ไม่มีชนหนักแน่นอน ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ สวยแค่ไหนนะคะ ให้น้องจันพาชมกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ น้องจันมาเลย
โอเค ได้ เดี๋ยวพี่อ้อเปิดให้ลูกค้าชมเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ชมนะคะ เปิดไม่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยว
ได้ เปิดได้นะคะลูกค้า
โอเค
นี่ หาไม้ของ นี่นะคะ ห้องเครื่องคันนี้นะ
มา
เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ ลูกค้าเครื่อง 1.5 ลิตรนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ฝา คานหน้านะคะ เดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ แก้มข้างนี่สวยๆเลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยเหลี่ยมอยู่ครบทุกตัวนะคะลูกค้า ไม่มีการขยับเขยื้อนจริงๆ แบตเตอรี่นะคะ เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่แล้วนะคะ ตามการใช้งานของมันนะคะ นี่ฝากระโปรงนะคะ เดิมโรงงาน สติกเกอร์มอก.ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้า สภาพการใช้งานน้อยนะคะ แล้วก็คันนี้รถสวยเราคัดสภาพมาแล้วนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถ เราให้พี่ออพาลูกค้าไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ในส่วนของด้านข้างรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเริ่มต้นกันที่ล้อค่ะล้อนะคะเป็นล้อขอบ 15 ค่ะ ลูกค้าอลอยเดิมโรงงานค่ะ ในส่วนของยางนะคะ ทั้ง 4 เส้น ลูกค้าเข้ามาจับมาจองรถของเรานะคะ ทางร้านเราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นเลยออกไปนะคะ พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ สีด้านข้างตัวรถนะคะคันนี้ก็ถือว่าทางร้านเก็บรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าแล้วค่ะ ออกไปนะคะ สภาพใหม่เหมือนได้รถป้ายแดงเลยคิ้วกันสาดคันนี้ดูแล้วมันล้นๆไม่มีไม่เป็นไรค่ะ มาคุยกันได้เดี๋ยวทางร้านเราจัดใส่ให้สวยๆเลย
ใช่ค่ะ
มือจับประตูน้องจันเนาะไม่มีลวดลายอะไรแต่ว่าเรามีแบบสีโครเมียมใช่ไหม
ใช่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นมือเปิดโครเมียมนะ
จ้ะ
รายละเอียดตรงเนี้ยคุยกันได้นะคะ เข้ามาคุยกันเลยนะคะ
จ้ะ
รถครอบครัวการใช้งานคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ
อือฮึ
สีเนี่ยสีเดิมเลยนะคะพี่อ้อ สีดำสวยเงามากนะคะ ลูกค้าต้องมาดูสีจริงนะ
ใช่ จ้ะ
รถสวยจริงๆนะคะ
อือฮึ
ไปพาลูกค้าชมด้านหลังต่อเลยดีกว่า
มา
นี่นะคะ ด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ ไฟท้ายเขาก็เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้ามีที่ฉีดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็การปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสติ๊กเกอร์ Avanza นะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ รุ่นย่อย 1.5e นะคะนี่
ค่ะ
ดาบฝาท้ายก็เป็นสีดำนะคะ ก็มีไฟทับทิมใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เพิ่มความ ปลอดภัยในการขับขี่
ถูกต้อง
คันหลังขับมานะคะเราไม่ได้เปิดไฟเบรกนะเขาก็จะเห็นตรงนี้อยู่แล้วนะคะ
ใช่จ้ะ
สวยมากนะคะ ชมห้องเก็บสัมภาระด้านในกันบ้างดีกว่าพี่อ้อ
มาเดี๋ยวเปิดให้ด
เปิดได้เลยคันนี้นี่นะคะคันนี้เราพับเบาะไว้ให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างแล้วเนาะ
ู ใช่ค่ะ
เบาะเขาก็จะพับประมาณนี้นะคะ เพิ่มช่องเก็บสัมภาระด้านหลัง
อือฮึ
พวกกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างนี้ค่ะต้นไม้จักรยานแบบพับก็สามารถเก็บได้นะคะนี่แอร์เขาก็จะมีให้มา2ตอนนะคะตอนที่1กับตอนที่2แยกซ้ายขวาชัดเจนเลยนะคะ เป็นรถยนต์7ที่นั่งไหมเป็นรถยนต์7
เป็นรถยนต์7ที่นั่งแบบเครื่อง
ใช่ค่ะ
1.5 เนาะประหยัดน้ำมันอยู่เหมือนกันเนาะคันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่อ้อ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราพาลูกค้าไปชมห้องโดยสารด้านหน้ากันต่อไปเลยค่ะ
ไปค่ะค่ะในส่วนของภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเริ่มต้นกันที่แอร์แบ็กเลยค่ะคันนี้พิเศษเลยมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะเพิ่มความปลอดภัยนะคะให้กับผู้ขับขี่ค่ะในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 ค่ะลูกค้าแอร์นะคะเป็นแบบแอร์ manual นะคะเปิดปิดได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะคันนี้นะคะย้ำนะคะเป็นเกียร์แบบธรรมดาค่ะสำหรับผู้ขับขี่ที่ชอบใช้ในสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยคันนี้นะคะลูกค้าไมล์นะคะอยู่ที่ 230,000 กิโลค่ะน้องจัน
ลูกค้าบางคนนะคะก็จะซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะคะไมล์เยอะอันนี้ไม่ใช่ปัญหานะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถเราสวยแล้วก็สภาพดีมากๆไมล์230,000เนี่ยก็คืออย่าไปมองที่เลขไมล์เป็นหลักนะคะ ดูสภาพรถประกอบไปด้วยนะคะ ว่ารถสวยไหมรถใช้งานน้อยไหมนะคะ ลูกค้าคันนี้เรารับประกันเลยว่าเราไม่มีกอไมล์แน่นอนไมล์เข้ามา230,000ก็ขายที่230,000นะคะลูกค้าเราไม่มีปรับแต่งเลขไมล์แน่นอนค่ะพี่ออ
ใช่ค่ะ ใช
ตรงนี้ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ
่ ใช่เลยค่ะในส่วนของกระจกคันนี้นะคะลูกค้าเป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายนะคะคันนี้ในส่วนของเบาะนะคะเบาะที่นั่งเป็นเบาะแบบผ้ากำมะหยี่เนอะน้องจันสีดำนะคะก็ถือว่าเป็นสีเข้มๆ
เบาะผ้า ใช่ค่ะ
เบอะยากเนาะ
ใช่
เดี๋ยวในส่วนของด้านหลังนะคะเป็นยังไงบ้างให้น้องจันพาชมกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
นี่นะคะสำหรับตอนที่2นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันทั้งคันนะคะ แต่ว่าเขาจะมีแอร์ตอนที่2มาให้นะคะ นี่มี3ช่องนะคะ ตรงกลางผู้นั่งตรงนี้นะคะแอร์ตัวนี้เป็นแบบดูดความเย็นมาจากด้านหน้านะคะ ลูกค้าแต่ว่าเราก็สามารถปรับระดับแอร์ได้นะว่าเราอยากเย็นมากเย็นน้อยนะคะเบอร์1เบอร์2เบอร์3แล้วก็มี speed ด้วยนะคะ นี่นะคะแอร์เย็นแน่นอนรับประกันเลยนะคะคันนี้เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้คันหนึ่งราคาถูกสภาพดีนะคะ ลูกค้าในส่วนของราคาและโปรโมชั่นเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่หน้าตัวรถอีกทีหนึ่งไปกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า TOYOTA AVANZA นะคะ เครื่อง 1.5E เกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2014 ค่ะ ลูกค้า ทางร้านเราขายเพียง 319,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นของแถมมีอะไรกันบ้างจ๊ะ
โอ้โห โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้านะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ ฟรีน้ำมันให้อีกเต็มถังเลยทีเดียวนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกพื้นที่นะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะ ลูกค้าเรามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 5 ไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดใดนะคะ เราส่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้เลยนะคะ ประกอบอาชีพอะไรก็ช่างนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามเราก่อนยินดีให้คำแนะนำนะคะ คันนี้ผ่อนถูกมากนะคะพี่อ้อเป็นรถครอบครัวที่ผ่อนแค่
ค่ะ
6,000 เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารายได้ 12,000 บาท 13,000 บาท สามารถซื้อได้นะคะเดี๋ยวเราบอก warranty จากทางร้านก่อนนะคะ มีรับประกันเครื่องและเกียร์
อือฮึ
6 เดือน 10,000 กิโลนะคะฟรี W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นานถึง 1 ปีเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดหารถอยู่ก็ติดต่อมาได้เลย ตามเบอร์ที่เราปักหมุดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 089 นะคะ 110 4954 เป็นเบอร์ของเฮียเราเองนะคะสำหรับวันนี้จันกับพี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีรถคันไหนเข้าใหม่มานำเสนอฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ